เอาละครับ สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Pokemon Unite กับโปเกมอนที่มีชื่อว่านิมเฟียส้นตีนติดคออีกแล้วเหรอนายนะโอเคสำหรับโปเกมอนตัวนี้เนี่ยเลือดตอนเริ่มต้นจะมีอยู่ที่ 3,400 นะเลือดตอนเลเวล 15 จะมีอยู่ที่ 7,100 นะพอๆกับพวก all rounder เลยนะ แล้วก็ตรง status พื้นฐานนะจะมี cooldown reduction นะที่ตัว skill เนี่ยไม่ได้บอกไว้นะ คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะช่วยลด cooldown ให้ตอนเลเวล 5 5%แล้วก็ 10%ขึ้นไปเนี่ยตอนเลเวล 9 สำหรับนิมเฟียจะกลายร่างตอนเลเวล 4 นะ จัดว่าเป็นตัวที่เกิดไวระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ไอเทมที่ผมใส่ไปนะสำหรับนิมเฟียก็จะมี Muscle Band ไม่ได้คาดหวังกับการโจมตีปกตินะ แต่ว่าผมคาดหวังให้มันเก็บ stack เร็ว เพราะว่า Muscle Band มี Basic Attack Speed ทำให้ช่วยตีเร็วนะ พอนิมเฟียเนี่ยเก็บ stack ครบใช่ไหมมันก็จะทำให้นิมเฟียวิ่งเร็ว ผมคาดหวังตรงนี้ไว้เอาไว้วิ่งหนี ส่วนไอเทมต่อมาคือ Choice Specs นะ ถ้าเกิดว่า skill โดนครั้งแรกนะ มันจะบวก damage เพิ่มให้นะ แต่ว่าครั้งต่อไปไม่บวกละ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันบวกใหม่ตอนครั้งแรกก็คือรอ cooldown ไป 8 วิ คาดหวังกับ skill ลูกไฟนะ เพราะว่านิมเฟียลูกไฟลูกแรกเนี่ยแรงมากนะ แล้วก็ Buddy Barrier ใส่ไปเลยมันจะได้ถึกๆ เป็นไงอะชุดผมอะบอกเลยยังขาวอะทุกคน ขาวจริง ๆ อีกแค่ตาเดียวเว้ยผมก็จะไปเวอร์ชันล้านสี่แล้วนะทุกคน ตัวสุดท้ายต้องเป็นป่าแล้วแหละ นั่นแหละ ป่า potion จัดไปเต่าเอา EXP share มาผมไปกับเต่าแล้วกัน ผมจะได้ EXP เขาน่าจะเลี้ยงผมอะแน่ ๆ เลย เรามาทับใจจริง ๆ เลย เดี๋ยวเขาจะกลายร่างตอนเลเวลอะไรวะ โอ้โหยังเป็นงานอะบ้าถ้าผมไม่เกิดนี่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมเล่นตัวบนก่อนเร็ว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 เฮ้ยโอเค เป็นไงล่ะ เลี้ยงเราบอกแล้วไม่ผิดหวัง ไม่มีหรอกคำว่าผิดหวังอะเลี้ยงเราอะ อย่ามาขนาดนี้ดิ เออ ยิงไปยิงดาว ยิงดาว ผมต้องหนีก่อน ไม่งั้นตาย เดี๋ยวนะ ตาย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 กูตายกูตาย เอาอย่า เป็นไงอะบอกแล้วเลี้ยงเราว่าไม่ผิดหวังหรอกนะมาแล้วนิมเฟีย ไปไหนอะตัวเธอฮะ เดี๋ยวผมปล่อยเขาเวลไปเอ้ยพึ่ง เอ้ยกองพึ่งเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก็อยากได้กองพึ่งก็อยากได้ นะ ไอ้ชึบปั๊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 บโอ้โหเขามากัน3เลยอะต้องยอมถ้าเกิดว่าเอา skill ดูดเลือดมามันก็จะกดเขาได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่เล่นสายดูดเลือดแล้วกัน ผมจะเล่นเป็นสายที่แบบสายโล่อะที่มันจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันให้อะ อย่านะโว้ยคือผมเข้าไปมันก็ฮิวได้ไงเห็นว่ามันเลือดนำผมตลอดเลยอะ ไม่ได้วะ เจอวาตาชิระกะ ช่วยฮิวเฮ้ย เฮ้ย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 นั่นไงมันฮิวอีกแล้วอ่ะ ใจเย็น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 เอ้ยโอ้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 ใจมันอยากได้ละไอ้ดังไปไหนอะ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 เธอไปไหนอะเมื่อกี้กดเราใหญ่เลยนะมา เอาดิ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  ใจมันอยากได้ไง โดนไปหนึ่งดอกเด้ มีพลังป้องกันเว้ย จะเก้าอ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยเป็นไงอะเอ็ดเบิร์นเล่นซ่าไปหน่อยอะเด คือถ้าอยู่กับวาตาชิระกะรอดแล้วแต่ว่าเมื่อกี้คาเม็กเล่นดีด้วยแหละคาเม็กมันแบบดันเอ็ดเบิร์นมาให้ไง ไม่ได้หรอก ไม่ได้เดี๋ยวจะตายฟรีเดี๋ยวโดนเอ็ดเบิร์นฆ่า โอ้โห โอ้โหไม่มีเบอร์รี่สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วขอโล่เอ้ยโล่แล้วก็เบอร์รี่ไปไหนอะ ไปไหนอะเมื่อกี้ไปไหนอะจะไปไหนอะ ได้ปะได้ปะโอ้โหได้ได้บอกเลยว่าได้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  ไม่ได้วะเดี๋ยวนะ เอา ไม่ได้อะเอ็ดเบิร์นเก็บไว้ด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอานะ เอาปั๊บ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 ใจ ว่าแล้วเชียว skill ไม่โอเคอะ ต้องหนีไม่งั้นตายอีกแต้มเดียวเนี่ยจะขึ้นไป4แล้วเฮ้ยขอได้ไหมขอได้ไหม ตายโอ้โหคาเม็กเล่นดีอะ คือผมบอกเลยว่าคาเม็กเล่นดี มีการเลี้ยงมีการแบบดันอะไรทุกอย่างป่ากูนี่แบบไม่มาเลย ป่ากูนิ่งมากป่าเอาโลตอมเหรอเฮ้ยป่าเขาอาจจะเป็นวัยรุ่นโลตอมก็ได้ เขาอาจจะแบบเล่นแผนแบบดันไงดันเลนบนเนี่ยแผนดันเลนบนแต่ว่าเลนบนแตก แผนดันเลนบน จอยมันกดแล้วแบบยวบไปเลยมันไม่เด้งกลับอ่ะจอยผมอ่ะตุ่มมันยวบไปแล้วอ่ะดันโลตอมกันใช่ไหมงั้นกูก็ขอเต่า น่ะ โอ้โหแล้วโดนด้วยนะ โอ้ โห หนีเถอะ โอ้ว้าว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 นกดันให้แล้วกะว่าจะรอแบบ2 นาทีแล้วทำแต้มไง ได้ทำแต้มอยู่ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอย่าตายนะช่วงนี้อย่าตายเด็ดขาดปล่อยนกไป <laughs> ปล่อยมันไปนกจะตายก็ปล่อยมัน ไปแล้วโว้ยไปสนใจโว้ยอย่ามายุ่งกับกูโว้ยเกมนำโว้ย ที่ไม่รีบไปก่อนไม่ใช่อะไรกลัวตายก่อนไปก่อนเดี๋ยวตายก่อนโอ้โห ตายมา ตายมาเก็บมันเก็บมัน เก็บมันเฮ้ย เออ เออ เอ้ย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 ใครได้ทันเดอร์ว่าเสียทันเดอร์เหรอวะเนี่ย โอ้โห คือจอยผมยวบไงไม่งั้นผมไม่แพ้หรอก เฮ้ยอีกแค่แต้มเดียวอ่ะ ขึ้นไปไม่ได้อ่ะเฮ้ยนี่สินะพลังแห่งการเข้าร่วมเจ้าจงอย่าต่อต้านคาบิกอนเปลี่ยนซะ นายจะทำตัวไม่เอาอ๋อมีไซลาโอล่าแล้วโอเคได้ โอเคโอ้โหคาบิกอนไม่เลี้ยงกูเลยอ่ะ ว่านะคาบิกอนไม่เลี้ยงผมอ่ะ เดี๋ยวรีบไปด้านบนก่อนมี skill Baby Doll Eyes ไว้ลาดอยู่ โอ้ยคาบิกอนบอกตัวใครตัวมันนะเข้ามาไม่ได้เอาทำไมอย่างนั้นแล้วเฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นคือมันอะไรยังไง คือ Hyper Voice เนี่ยมันจะลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้นะเว้ยโอ้โห ถ้าเมื่อกี้มันไม่สไลด์มันตายนะเว้ยคาบิกอนคาบิกอนถอยมาโอ้ my god ได้คลิปอยู่ ไม่รอดอ่ะมึงอ่ะมึงไม่รอดอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหสองตัวโดนนิมเฟียกด flicker หนีไม่งั้นตาย สายเนี่ยผมว่ามันโอเคกว่าสายลูกไฟนะคือลูกไฟอ่ะมัน kill ได้เยอะก็จริงแต่ว่าโอกาสที่ทำให้พลิกกลับมาชนะน้อยไงเพราะว่าเกมนี้ยังไงก็ Thunder แหละถ้าไม่ดันโลตอมเข้าตอน2นาทีสุดท้ายนะ ยังไงก็ Thunder Thunder คือตัวพลิกเกมคือต่อให้แบบจะกดเขาขนาดไหนก็ตาม ก็พลิกกลับมาแพ้ได้ เพราะว่าด้วยบาลานุภาพของ Thunder โอ้โหมึงเกือบตายแล้วไหมล่ะ อ่ะ กูเนี่ยตาย <laughs> เข้าไปลึกจังวะมาตั้งทรงเอาเต่ากันแน่เลยพวกมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่นวัยรุ่นขโมยเคป เปกาโจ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 โอ้ยเอาเอา เอา ปิกาจูค่ะแม่งใจมันหิวไงใจมันอยากได้ไงเห็นเป็นปิกาจูแบบนี้เดียวก็จะตายแล้วด้านบนก็เสียด้านล่างก็ย่ำแย่โอ้โหนี่จะแพ้สองตารวดเลยเหรอฮัลโหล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 คาบิกอนก็ได้นะคาบิกอนนะคาบิกอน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 ตายไงก็ตายนะ เดี๋ยวนะ สวัสดีจ้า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 อือหือเอ้ย ถอยก่อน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  เฮ้ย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  งองเด้งองเด้ ตัว damage เขาหายเว้ยมาแล้วตัว damage เขาหายมีโอกาสได้อยู่นี่มันอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นกับ โลกณปัจจุบันนี้ โดนคาบิกอนลาดแน่เลยเนี่ย คาบิกอนมันดักอยู่ผมรู้ผมเห็น ข้ารู้ข้าเห็น ฮ่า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 ข้ารู้ข้าเห็น ข้ายิงกีมดอยู่เฮ้ยชบปั๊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 บไม่เห็นนะโดน smoke screen เข้าไปแต่ว่า นะ ชึบ อ่ะมาดิเอามาดิมาดิมาดิตายคู่บอกเลยว่า Hyper Voice ไม่ใช่เบาๆนะเว้ยอยู่ไหนอยู่ไหนกบไปไหนอะกบยังทันเว้ยยังไม่5 นาทียังทันยังทันยังทันทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าไม่ทัน เมื่อกี้ไปกด cancel ด้วยไง โอ้โอ้ โอ้โอ้แขนอะไรกูขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ my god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  ดอกไกลสุดโอ้โหแล้วโดนคาบิกอนสายหลับด้วยอ่ะอย่างนี้ก็ตีสบายดิปิกาจูอยู่ด้านหลังฮัลโหลปิกาจู เฮ้ยปิกาจูเกินไป ไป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 ดันเข้าไป กดโล่แล้วตีนะปับปับปับให้อยู่วงนอกอ่ะ skill วงนอกจะไกลนะสำหรับ Hyper Voice แล้วก็ต้องกด skill เกาะก่อนด้วย มันจะได้แบบ damage แรงขึ้นนะเมื่อกี้มีลูกบอลไม่เอาก็ได้วะไอโอ้โหจูไนเปอร์บอกเอาขนกูไปแดกรู้จักขนกูน้อยไปซะแล้วแล้วก็เดี๋ยวนะไม่โดนไม่โดนเอ้ยจอบ ไม่รอดอะ <laughs> เป็นไงเล่าอย่ามายุ่งกับเราไม่รอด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 ดีนะถอยมาก่อน Hyper Voice อยู่ไม่รอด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 โดนคู่โอ้โห กบถ้าเกิด surf ได้มัน reset cooldown ไง เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเราพลาดมายุ่งนะเว้ยพลาดมายุ่งนะเว้ย เอสเบิร์นอยู่ด้านหลัง แล้วไงแล้วไงโดนหลับ โอ้โหเสียดายอยู่นะแต่ว่ามี Hyper Voice อยู่ไม่รอดนะเก็บกระต่ายไปได้จังหวะนี้แล้วจังหวะนี้กบจะรอดหรือเปล่าครับผม2 นาทีแล้วมันต้องนัวเนียนัวเนียกันหน่อยแล้วแล้วก็ Hyper Voice เข้าไปครับผมยิงคาบิกอนแล้ว flicker มาจังหวะนี้แล้วก็อยู่ใน move เดี๋ยวกูตายแล้วก็ปั๊บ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 โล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  อ๋อแล้วได้ Thunder ไปนะครับผมเป็นไงล่ะการล่อส้นตีนนะแล้วกบอะไรกบอะไรละกบอะไรละกบอะไรละกบกูตายบอกแล้วว่าตีธรรมดาสู้ไม่ได้นะอะไรอ่ะ kill ไป6ตัวโอ้เซราโอล่า kill ไป12ตัวก็ยังไม่ได้ไปทำแต้มเลยแต้มผมก็น้อยดิเฮ้คาบิกอนอ่ะมาดิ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 มีโล่เว้ยมีโล่เว้ย Hyper Voice เข้าไปไม่เน้นทำแต้มไม่เน้น kill อ่ะมีไรป่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม